พลังของลูฟี่นั้นถึงมันจะเป็นพลังระดับตำนานที่เทพมากๆในเนื้อเรื่อง แต่มันก็เป็นดาบสองคมเช่นเดียวกัน มันกำลังกัดกินอายุขัยของเขาลงไปเรื่อยๆ และสุดท้ายแล้ว เขาจะตายลงในที่สุด
'Cause you know this sound in the middle of the night, in the middle of the night.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอั้มเอ๊งกันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงลูฟี่กันหน่อยว่าลูฟี่นั้นจะได้แก่ตายหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนละครับว่าลูฟี่นั้นเคยเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งมาก่อน แต่หลังจากที่ได้รู้จักกับแชงคูดผมแดง และด้วยความโมโหที่แชงคูดนั้นไม่สวนกับโจรป่าไป ลูฟี่จึงได้หยิบผลไม้ในกล่องสมบัติของแชงคูดกิน และผลไม้นี้มันไม่ใช่ผลไม้ธรรมดา มันเป็นผลไม้ปีศาจที่จะทำให้ผู้กินเข้าไปแล้ว ได้รับพลังพิเศษเหนือคนธรรมดาทั่วไป แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่จะถูกท้องทะเลเกลียดทำให้ผู้ได้รับผลพลังปีศาจทั้งหมดนั้น ไม่สามารถว่ายน้ำได้ ลูฟี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาได้กินผลโกมุโกมุเข้าไปทำให้ตัวเขานั้นเป็นยาง ในตอนแรกที่ลูฟี่ใช้พลังได้เพียงแค่นิดหน่อย ลูฟี่นั้นก็ได้ใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ยืดออกไปเตะต่อยกับคู่ต่อสู้เท่านั้น มันทำให้ร่างกายไม่ต้องแบกรับภาระอะไรหนักมาก มันก็เหมือนการชกต่อยธรรมดานี่แหละครับ แค่คิดว่าแขนกับขามันยาวกว่าคนอื่นก็เท่านั้น แต่พอออกทะเลไปไกลเท่าไหร่ คู่ต่อสู้ของลูฟี่ก็จะแข็งแกร่งตามขึ้นเรื่อยๆ แค่ skill การชกต่อยธรรมดา มันอาจจะใช้ไม่ได้กับคู่ต่อสู้แล้ว ลูฟี่จึงต้องคิดท่าใหม่ๆขึ้น เพื่อที่จะต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ และการต่อสู้กับ ซี พี ไนน์ การต่อสู้ช่วงแรกๆนั้น ลูฟี่ตามความเร็วและความแข็งแกร่งของ ซี พี ไนน์ ไม่ทันเลยแม้แต่น้อย แต่ด้วยการที่ไม่ยอมแพ้ เขาได้คิดท่าใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือเกียร์สอง จะว่าไปแล้ว ต้นแบบหรือต้นฉบับนั้น ลูฟี่ก็ลอกมาจาก ซี พี ไนน์ นั่นแหละครับ แต่ท่านี้มันต้องใช้พลังงานมากโขเลยทีเดียว เพราะว่าลูฟี่นั้นไม่ได้ใช้แค่ร่างกายส่วนนอก เขานั้นได้ใช้อวัยวะภายใน นั่นก็คือหัวใจของเขา ลูฟี่ได้ใช้หัวใจสูบฉีดเลือดให้เร็วกว่าปกติ คนทั่วไปที่คิดจะทำคงทำไม่ได้หรอกครับ เพราะนี่มันคือผลพลังของโกมุโกมุที่ทำให้ลูฟี่ทำอะไรกับร่างกายของเขาก็ได้ แต่ท่านี้ก็มีข้อเสียคืออายุขัยของลูฟี่นั้นจะค่อยๆลดลง ตายไวขึ้นนั่นเองแหละครับ ลูฟี่ก็เหมือนจะรู้ตัวเองดี แต่ที่ผ่านมาในแต่ละตอนนั้นนะครับ ผมก็เห็นลูฟี่ใช้เกียร์สองบ่อยซะด้วย จนได้ท่าใหม่ต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเกียร์สาม เกียร์สี่ จนผมที่เป็นคนดูคนหนึ่งก็ได้คิดเข้าข้างตัวเองว่าลูฟี่นั้นคงจะไม่เป็นอะไรกับการใช้ท่าพลังปีศาจของเขาแล้ว แต่พอได้มาถึงภาควาโนะตอนที่สู้กับไคโด เขานั้นได้ตายไปจริงๆแหละครับ แต่กลับตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็เพราะว่าผลปีศาจที่เขากินไปได้ตื่นขึ้น แล้วได้กลับมาอยู่ในโหมดเทพเจ้าดวงอาทิตย์ หรืออีกชื่อที่รู้จักกันในตำนานคือจอยบอย หรือนิกะดวงอาทิตย์นักรบผู้ปลดปล่อย เขาได้เอาชนะไคโดด้วยร่างนี้ แต่ว่ากว่าจะเอาชนะได้ก็หมดไปก่อนหนึ่งก๊อก ผมก็ได้ร้องอ้าวขึ้นมาทันที เพราะว่าร่างกายของลูฟี่นั้นย่อนย้วยเหมือนกับคนแก่ไม่มีผิด มันจึงทำให้ผมนั้นได้นึกถึงตอนแรกๆว่าพลังนี้มันก็อาจจะกำลังกินอายุขัยของลูฟี่มาโดยตลอดก็ได้ แต่แค่เราลืมมันไปเท่านั้นเอง แต่การต่อสู้กับไคโดในครั้งนั้นลูฟี่ก็เอาชนะมาได้ แล้วเขาก็ได้ขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิและก็ได้มีการเฉลยแหละครับว่าผลไม้ที่ลูฟี่กินเข้าไปนั้น มันไม่ใช่ผลโกมุโกมุ ชื่อผลโกมุโกมุนี้มีแค่เอาไว้ปิดบังชื่อผลปีศาจที่แท้จริงของผลนี้เอาไว้ แท้จริงแล้วมันมีชื่อว่าผลฮิโตฮิโตะสายโซออนสัตว์มายา โมเดลนิกะ ลูฟี่จะเรียกท่านี้ว่าเกียร์ห้าและทุกครั้งหลังจากที่ลูฟี่ใช้พลังเกียร์ห้ามันก็จะทำให้ลูฟี่นั้นแก่ลงทันที ซึ่งก็หมายความว่าลูฟี่อาจจะไม่ได้อายุยืนยาวเหมือนคนอื่นเขา แต่ในเนื้อเรื่องผมคิดว่าอาจารย์โอดะก็น่าจะเขียนบทให้ลูฟี่นั้นได้ไปอยู่จุดสูงสุดที่ตัวละครได้ตั้งเป้าเอาไว้ อย่างเช่น ไปเจอวันพีชในตำนาน และได้กลายเป็นราชาโจรสลัดในที่สุด แล้วก็จบกันอย่าง happy ending กันไป เหมือนกับนารูโตะที่มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นโฮคาเงะตั้งแต่เด็ก แล้วก็ได้ไต่เต้า จนได้เป็นโฮคาเงะแล้วในเรื่องก็จบแบบ happy ending นารูโตะนั้นก็ไม่ได้ตายแหละครับ อันนี้ผมจะไม่นับเรื่องโบรูโตะนะครับ เพราะว่าผมถือว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน เรื่องวันพีชนี้ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดจุดสูงสุดก็คือ การที่ลูฟี่นั้นได้เป็นราชาโจรสลัดสมใจ ผมก็อยากให้มันจบแบบนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์โอดะแล้วล่ะครับว่าเขาจะเขียนไปในทิศทางไหน แต่ผมก็หวังในใจว่าให้ลูฟี่นั้นจบแบบหล่อๆก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะถึงจุดจบของวันพีชแล้ว และทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับการที่ลูฟี่อาจจะตายก่อนแก่กันบ้าง ก็สามารถเม้นพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลย และถ้าใครชอบคลิปนี้อยากจะสนับสนุนช่อง ก็เพียงแค่กดไลค์กด Subscribe และคุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการแล้ว และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ